สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทายแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมวัดที่บ้านผมนะครับ วัดที่บ้านก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ ทางก็ไม่ลำบากนะครับ หาง่ายมากติดกับถนนนะครับ ครับ เราไปชมกันเลยนะครับ ว่าจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปกันครับ ครับ วัดที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมกัน ก็คือวัดป่าวิสุทธิญาณมงคลนะครับ หาง่ายนะครับ ไม่ไกลจากถนนใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวกันนะครับ เป็นวัดเชิงท่องเที่ยวนะครับ ครับ บริเวณวัดก็มีแปลงดอกไม้ปลูก แปลงดอกไม้สวยงามปลูกไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับเต็มไปด้วยดอกไม้นะครับ รอบๆบริเวณวัดก็เต็มไปด้วยดอกไม้นะครับ ซึ่งวัดก็มีการก่อสร้างเพิ่มเติมตลอดเวลานะครับ ไกลๆออกไปก็กำลังซื้อที่ เพื่อจะขยายบริเวณวัดให้กว้างขวางขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นสะพานไม้นะครับ ที่สร้าง ยื่นออกมา ใน บริเวณที่ ปลูกดอกไม้นะครับ เป็นสะพานสำหรับไว้ ให้นักท่องเที่ยว ถ่ายรูปนะครับ นี่ก็เป็น จุดถ่ายรูปอีก ที่หนึ่งนะครับ เวลาเรา เดินอยู่บนสะพานไม้ก็ จะเห็น ดอกไม้สวยงาม มากนะครับ นี่กำลังปลูกก็มีนะครับ ครับบริเวณวัดก็ไม่ได้มีแต่ดอกไม้อย่างเดียวนะครับ ก็มี พืชผัก มีกระหล่ำ มีผักคะน้านะครับ ปลูกแซมด้วยนะครับ นี่ครับ <coughs> กระหล่ำกำลังจะออกหัวนะครับ กอใหญ่มากนะครับ ครับ บริเวณวัดก็ร่มรื่นนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับ ที่พี่น้องๆถ้า ได้แวะมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ วัดอยู่ไม่ไกลจากถนนนะครับ
มัดเป็นถุง
ครับใครจะให้อาหารปลา ก็มีตู้หยอด สำหรับซื้ออาหารปลานะครับ
หยอดเหรียญอัตโนมัติ
เป็นตู้หยอดเหรียญอัตโนมัตินะ20 บาทก็ได้ถังเนี่ยครับนี่ครับดูปลาครับเยอะมากเลย ปลามี
ปลาคาร์ฟปลานิล
ปลานิลปลาคราฟนะครับ แล้วก็
เป็นธรรมทาน ไปทำบุญ
นี่ครับ เป็นวัดที่ร่มรื่นมากนะครับ นักท่องเที่ยวถ้าคนไหนได้แวะมาทางนี้ก็แวะมาชมมาดูแลกันได้นะครับ
ต้นไม้นานาชนิดนะ ของ
บริเวณวัดร่มรื่นมากนะครับไกลออกไปก็จะเป็นทุ่งนานะครับ
น่าจะประหยัดพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ วัดนี้
ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน ในบริเวณวัดนะครับ วัดป่าของ ก็เน้น ธรรมชาตินะครับ พลังงานก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นส่วนมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน เข้าไป ที่ สำหรับทำสมาธินะครับ นี่ครับที่สำหรับ ทำสมาธินะครับ ร่มรื่นสบายตานะครับ เงียบสงบ อันนี้ก็เป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ สถาปัตย์ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นของ แบบไหนนะครับแต่ว่ามันก็เป็นผสมผสานแบบล้านนานะครับ ครับ ดูจาก บริเวณวัดออกไปก็ จะเห็นทิวทัศน์ทุ่งนาสวยงามนะครับ เป็นวัดที่ร่มรื่นน่าอยู่มากนะครับ น่าท่อง ถ้าใครได้แวะมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวชมได้นะครับ นี่ครับ พื้น ศาลาปฏิบัติธรรมก็จะปูด้วยเสื่อที่ทำด้วยไม้นะครับ นี่ครับ นี่คือลายไม้
ทางเหนือเขาเรียกสาดแหย่ง
ทางภาษาเหนือเขาเรียกว่า สาดแหย่งนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ครับพระพุทธรูปก็เป็นปางสมาธินะครับ ซึ่งรูปแบบของพระพุทธรูปก็สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นภายใน ศาลานะครับ ซึ่ง ปูไปด้วย เสื่อนะครับ หรือว่าสาดแหย่งนะครับ ที่ทำจากไม้ไผ่ทั้งหลังเลยนะครับ ปูเต็มพื้นหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ ซึ่งสองข้างทางก็จะปลูกดอกลั่นทม เต็มไปหมดเลยนะครับ ครับ ผมก็พาท่านผู้ชมเที่ยวชมวัด เกือบทั่วหมดแล้วนะครับ ถ้าจะให้ ทั่วถึง ก็ เรียนเชิญท่านผู้ชมมาเที่ยวชม ดูเองนะครับว่า ความสวยงามมัน มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับผมก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม